สวัสดีพี่น้อง SL ผ้าเขาปลามาจอบเบิงเห็ดนางร่มนางฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวใส่หมวก เห็นไหม หนาวอากาศเย็นแล้วค่ะอัน เจอแล้วเจอแล้วแจ็คพอตพี่น้องเอ้ยอันอุ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมาแม้จักยันผู้นี้ พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยิน SL life style Denmark เด้อค่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะดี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 หนาวกันหนาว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 เด้อพี่น้องนี่ เตรียมพร้อม ไปเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเก็บเห็ดนางรมนางฟ้านำกันเด้อพี่น้องค่ะไปค่ะ อย่าลืมเด้อ เห็นบ่พี่น้อง SL life style ผ้ามาเจอแจ็คพอตเลยค่ะพี่น้องค่ะเห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องอันมือนั้นมาเก็บสองอาทิตย์แล้วเนาะค่ะเห็นบ่อุ้ยน้ำขังพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เก็บไปสองอาทิตย์ก่อนนี่ค่ะมองดีผู้ใดจำได้บ่จำได้บ่พี่น้องอันอันอันเบิ้ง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 เต็มคอนเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ยได้เก็บน้ำเขาละปีนี้หลายคักเด้อค่ะพี่น้องยาวไปยาวไปดอกน้อยๆก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่อุ้ยอ่อนๆเลยอุ้ย อุ้ยแจ็คพอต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 เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ย่างไปย่างไปย่างไปพี่น้องเอ้ยอือพูดน่ะ ยังงามเลยพี่น้องเห็ดนางรมนางฟ้า เกิดธรรมชาติเด้อพี่น้องอันยางงามเลยอุ้ยงามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาโอ้ยดีใจไรดีใจไรดีใจไรพี่น้องเอ้ยหืม หืม หืมพี่แม่ เอา ถอยหลังจักหน่อยอืมถอยให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันเห็นบ่ค่ะเต็มขอนเลยพี่น้องอ่อนๆอยู่ โอ้ยดีนะส่วนแฟนมาเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นหลืบเลยพี่น้องอ่อนๆนี่ว้ายจะเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันเนาะดอกน้อยๆเฮาก็สิเอาไว้ก่อนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม เห็นบ่ค่ะฮึ ฮึ นี่ก็แม่นค่ะ ว้ายเห็นบ่ค่ะ ฮะ โอ้โห เนาะ ต่อนั่นเลยพี่น้องเอ้ย ต่ออื่นมีบ่พี่น้อง เอา ว้าย ไปเก็บค่ะ เต็มถุงแล้วพี่น้อง บ่มีถุงใส่เฮ็ดไหน ไปหาถุงกันนะพี่น้องถุงกันมาเด้อพี่น้องเอ้ยมามามาเอากล้องมาไว้ใกล้ๆแล้วย่านพี่น้องบ่เห็นนำเนาะอัน ตื่นเต้นหลายพี่น้องอันเว่าน้ำพี่น้องบ่ถูกเลยไปบ่เป็นพี่น้องอันนี้โอ้อันนี้มันเริ่มกินจากของบ่เอาเนาะอันใดมันเถาเราเฮาบ่เอาเนาะอืมเอาไปมันเป็นเชี่ยแต่ว่าเชี่ยมันก็อยู่ในต่อแหละพี่น้องเห็นบ่อ่อนๆงามๆเลยมันหนาวเนาะอากาศเย็นมันก็สิเป็นสีนี่ดำๆพี่น้องเห็ดนางรมนางฟ้าของเราดอกบักใหญ่เลยพี่น้องอันงามคักมันเฝ้าเก็บอันเพราะว่าอันแฟนเพิ่นสิไปซื้อของเนาะเฮากะติดรถมานำพี่น้องติดรถเข้าป่าอืมอืมให้จับกล้องให้ก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเห็นไดเนาะมันก็เฮ็ดเองสำหนาบ่สำหนาเลยพี่น้อง SL Lifestyle พามาเก็บเห็ดนางรมนางฟ้าอย่างงามๆดอกบักใหญ่เลยพี่น้องซ้ำหนาบ่เต็มหนาเลยพี่น้องว้ายโอ้ยโอ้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 ไปบ่เป็นพี่น้องเห็นแต่ทางอื่นเขาเก็บเนาะเจ้าของได้เก็บแล้วปีนี้เนาะว้ายอืมอันนั้นบ่เอาเนาะพี่น้องเอ้ยหลายหลายปานว่าปลูกไว้พี่น้องอันมาทางนี้บัดทีนี้มาเก็บตอนต่อคนไล่สายคนปั่นจักรยานเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องตัดเนาะเป็นสั้นเป็นสั้นพี่น้องเลยเฝ้าเก็บคนหลายๆพี่น้องมันอยู่ต่อมันอยู่ใกล้หม่องจอดรถพี่น้องเอ้ยโอ้ยเต็มถุงแถบอาทิตย์นี่เฮ็ดจังไดโอ้ยมาเด้อมาซอยกันเก็บเด้ออืมอ่อนๆเลยไปบ่เป็นพี่น้องมันหลายๆเก็บไปน้ำบ่เป็นเลยเนาะว้ายอันนี้อ่อนๆอยู่แต่ว่ามักเนาะมักเอาโอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเห็นน้ำบ่เนี่ยฮะเออม้วนเก็บอืมอืมโอ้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  เบิ่งดอกนี่พี่น้อง มวนน้ำไม่เดียวบ่เอเดลตื่นเต้น เออกำลังปั่นจักรยานกันฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เห็ดนางลมนางฟ้าได้หลายคักอัน อัน เฝ้าน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่เห็นได้นี่ ฮะพี่น้องบ่เห็นน้ำ ตื่นเต้นหลายพี่น้อง เอา เอาเอากอนี่ถ่ายรูปแล้วเนาะแต่ว่าอันกอนี่แม่เป็นตาเสียดายมันเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่เห็นได้พี่น้อง เอาแต่ข้างใต้เนาะเอาหัวพี่น้องเอ้ยบ่เห็นนะโอ้ยมือมาอย่างชีเนาะพี่น้องเก็บเห็ดอันแบบนี้ไหมอ่ะมันเป็นสั้นเป็นหลืบอยู่นี่ไหม ต้องเอามีดเซาะ เห็นไหมพี่น้องใส่ถุง อัน ถุงจะไปซื้อของในซูเปอร์เนาะพี่น้องเนาะ ปาดเอา ปาดเอาย่านถูกอันอันเบี้ยนิดหน่อยมันแม่อันดอกให้อ่อนอ่อนๆมันแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮีย เนาะ เป็นน้ำมันพี่น้อง อืมปาดเอา เนาะโอ้ยเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นั่น เฮ็ดจังไดกินเบิดนี่พี่น้อง หึ อันนี้ก็อ่อนๆอยู่ ดอกอ่อนๆน่ะแซ่บพี่น้อง โอ้ยเสียดายเฮ็ดได้ ฮะ เนาะ บ่ดอกเนาะพี่น้องนี่ไหม เอาไว้ซะ ใหญ่ถุงน้ำ ดอกน้อยๆก็เต็มคอนอยู่พี่น้อยเอ้ย พี่น้องเห็นน้ำบ่ เอส แอล กับไปบ่เป็นคือกันล่ะดีใจหลาย เนาะพี่น้อง อัน แฟนกันเจ้าเฝ้าเจ้าก็ไปซื้อของก่อนแต่ว่าเพิ่นสิรอเนาะนั่งรออยู่ในรถพี่น้องเพิ่นก็ให้เป็นหวัดอยู่ก็บ่อยากให้เพิ่นมานั่นเนาะ ตาก ป๊าดเบิ่ง ห้อยห้อยตัดดอกไหมพี่น้องเสียดายเห็นไหมนี่ ต่อเดียว เอาแต่ดอกใหญ่มันน้อง โอ้ยพี่น้องเลย อ้ายผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อได้หลาย โอ้ยตัด ตัด เห็ดไหม โพดโพดอะ เก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง ฟังทั้งพุ่นดอกใหญ่ๆกับมีแต่ว่าเก็บฟังเดียวกับพ่อเนาะ งัดเอางัดเอาเลยพี่น้องอันตอนนั้น ตอนนั้นกับพ่อท่านแปล เห็นบ่ค่ะ อืมปวดพ่อพี่น้องเลย เดี๋ยวเอามาหนึ่ง เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเต็มถุง อาหยะเลย ดอกอ่อนก็มี ยะโอ้ยมวน มวนแต่กับเฝ้าน้ำ แฟนเพิ่นจะไปซื้อของเพิ่นก็สิหิวข้าวเช้าเนาะอันสวยเติบแล้วเนาะ อันแวะมาติดรถเพิ่นแวะมาเนาะ ไปซื้อของขอติดรถมานำพี่น้องเอ้ยอัน ฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอัน อันบ่ได้อันปิดคลิปอัน อยู่อันค้อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันเฝ้ากลับบ้านเพราะว่าอันแฟนเพิ่นบ่ค่อยสบายก็เพิ่นรอรออยู่ในรถเนาะก็อันมาฮอดบ้านก็สิเอาออกจากถุงเด้อพี่น้องนี่ถุงถุงถุงอันถุงอันซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะอันอัน เพิ่นจะไปซื้อของแหละ <laughs> บ่ได้อันเอากระต้าไปพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อัน บ่คิดว่าเห็ดมันสิหลายเนาะอันไปจอบซื่อๆเนาะมันหนาหนาวแล้วเนาะหนาหนาวหนาวเห็นไหมอันนี้คือดอกแก่มันนอนดอกใหญ่เนาะพี่น้องนะนี่เอาเดี๋ยวละนี่ เนาะก็ ห้อยแม่งกินเนี่ยแต่ว่างามๆเลยเห็นบ่แล้วก็ยังเหลืออีกอยู่หลายพี่น้องเอ้ยอัน อันเดี๋ยวอันอาทิตย์หน้าค่อยไปจอบเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่อนๆค่ะ ปานว่าปลูกพี่น้องเห็นแต่อันที่เขาปลูกขายเนาะ เนาะเจ้าของก็เคยปลูกขายแล้ววะแต่ว่านี่ อันนี้ธรรมชาติค่ะเห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยอัน กล้องบอกมานำดอกโอ้ยแมง แมงยังกะแมงมุมก็อยู่หลังคาบ่เห็นบ่พี่น้องเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเลยค่ะเป็นสั้นเป็นจีบเนาะ มันก็ขึ้นเป็นสั้นเป็นสั้นเนาะ เบิ่งห้อยตัด ตัดเฝ้าหลายพี่น้องเอ้ยตัดเก็บเอาพอรวบๆเนาะ อันเฝ้าน้ำแฟน เก่งใจเพิ่นบ่ค่อยสบายแล้วเป็นเกรงใจต่อพี่น้อง เนาะเฮากลับมาคุยกันต่อที่บ้านละอันอันเอามาเลี้ยงใส่ถาดใส่ถาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเขาได้หลายกระดกกระเดเนาะ อันนี้สีออกเขาอันนี้มันสิอยู่อันทางด้านอันอันด้านข้างใต้ขอนเนาะพี่น้องอันอันอันนี้มันสิอยู่ทางเทิงทางเทิงมันมันโดนโดนอากาศเนาะโดนน้ำฝนน้ำมันก็สิออกอันสีอันเทาๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดยี่ห้อเดียวกันเด้อค่ะ <laughs> ว่าบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยเอาอันใหญ่ๆเอาไว้พี่เนาะใส่กระตาเต็มบูยัดอืมอืมเนาะเอากลับไปไปแบบเนาะพาน้ำพี่น้องอันเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งดอกนี่อันเต้าเก็บพี่น้องเอ้ยเลยอันถ่ายคลิปบ่มันเลยบ่ม่วนเบิ่งฮะไงบ่พี่น้องสวยไหมคะสวยเท่าหน้า SL เลยค่ะหมดแล้วเห็นบ่แมงมุมแมงมุมกัดบ่บ่หันละเนาะอืมแมงมุมขยุ่มหลังคาเด้อพี่น้องเนาะอืมอืมเดี๋ยวมาปิดคลิปอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาว่ากันไปเนาะอันเมื่อนึงกะเมื่อนึงกะจับกล้องเด้อพี่น้อง <laughs> อันเพราะว่าอันใส่ iPhone สิบสามอันขากล้องนี่อันมันบ่พอดีกับอัน iPhone สิบสามเนาะมันหนักมันหนักแล้วตั้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันก้อยจะสิล่มเนาะอืมมันบ่พอดีเกินกันน่ะเนาะเดี๋ยวสิลองตั้งเบิ่งเอาบ่พี่น้องตั้งเบิ่งบ่ต้องตั้งเนาะคันเอาตั้งไว้พี่น้องก็บ่เห็นเห็ดนำเนาะจังซี่แหละว่านำบ่เดี๋ยวจักหน่อยก็เห็นหน้า SL อันสวัสดีลำลาพี่น้องเนาะอืมงามขนาดเอ้าพุ่นพี่น้องพุ่นไหมในถุงถุงบักใหญ่เด้อค่ะถุงถุงซ้ำถุงกอบแก็บบ้านเฮาเนาะอืมงามบ่งามบ่พี่น้องค่ะเบิ่งอันนี้ไหมพุ่นตักเอามาบ่เบิดได้ดอกแยงสิตักเอามาครึ่งเดียวพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเอามาหลายก็กินบ่เบิดเนาะก็เลยเหลือไว้มันทำพันธุ์เนาะมันเป็นเชี่ยมันก็สิซึมเข้าไปในค้อนใหม่นะอันค้อนนั่นคันเขาบ่เอาเอาหนีนะมันก็สิขึ้นมาทุกปีมันเคยขึ้นหม่องใดมันก็ขึ้นอยู่หั่นนะพี่น้องเนาะอันเว้ายาวๆอยู่อยู่อยู่ยั่วๆอยู่แล้วเนาะตอนเก็บบ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ยฟ้าวเก็บฟ้าวตื่นเต้นหลายก็เลยเนาะอันมาฮอดบ้านก็เอามาออกใส่ถาดแล้วก็มาเว้าจมให้พี่น้องฟังนำเนาะอืมเอามันตื่นเต้นตื่นตอนใดก็ได้เนาะอู้พี่น้องเอาเอาเอาไหลมาไหลมาพูดไหมโอ้มีดก็ยังอยู่นี่เดี๋ยวต้องเอามีดไปล้างใส่ฝักมันไว้เนาะมันมีฝักอยู่เนาะน้องพี่น้องว่าน้ำบ่ทั้งเดียวทั้งหลายพี่น้องที่เต็มถาดแล้วนี่ถุงเดียวค่ะว้าว้ายบักยักเลยอ้าลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยจับอยู่มาหมอกเอ้าโอ้ <laughs> ไปไหนก่อเดียวพี่น้องเห็นไหมบ่ป้าจ๋าเอ๋เล่นอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะเล่นอยู่กับอันเฮ็ดนี่แหละอันเงาเดียวพี่น้องเอ้ยหึฟังมาเด้อหึโอ้ยกับสิว่างทาอะไรนี่มันทับกันพี่น้องเอ้ยเต็มถาดเต็มถาดแล้วพี่น้องหึดอกง่ายไหมหึเฮ็ดไดหึเฮ็ดไดเอาไปพี่อู้อันใส่กระตาอืมเดี๋ยวก็เบิ่งเด้อพี่น้องเอาออกให้จากถุงให้เบิดก่อนพี่น้องหลายคักหลายแน่อันหมูเบียร์น้อยๆอันตุ้มูติมีก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียวนักกันล่ะที่โยกให้พี่น้องเบิ่งกันเลยเนาะอันนี้ถาดหนึ่งพี่น้องเห็นไหมบ่โอ้เย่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 สุดยอดบัดที่นี่เอาในกระตาอุ้ยหนักด้วยพี่น้องไปเห็นป่ะดอกไงวะใหญ่ก็หนา เอส แอล เด้อพี่น้องอยู่ระเบียงหลังบ้านอู้หนาวก็หนาวเด้อพี่น้องเด้ออันต้องเฝ้าเขาไปด้วยบ่ซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นหวัดเนาะพี่น้องเนาะว่าน้ำบ่อันเอามาอวดพี่น้องเนาะดอกใหญ่บ่อืมใส่กระตาไว้เนาะใส่กระตาไว้ก่อนยังบ่สู้ชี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 ้เห็นแบบไหนเนาะอันคันสิตากแดดตากแห้งมันบ่มีแดดแต่ว่าเอาฉีกฉีกฉีกแล้วก็พึ่งพึ่งพึ่งไว้เนาะเอ่อเฮ็ดจังไดไว้ให้มันแห้งเนาะบัดแห้งแล้วเราก็ค่อยไปไปแช่น้ำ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 แล้วก็ค่อยแกงค่อยต้มค่อยเฮ็ดค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอันคิดว่านะแต่ว่าบ่เคยลองจักเที่ยเด้ออันตากแห้งเฮ็ดนางรมนี่เนาะอืมว่านำบ่พี่น้องอืมเอ้ยดีใจเป้าเหรียญว่าหัวอยู่หั่นน่ะอืมไป <coughs> สิลาพี่น้องเด้อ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 กราบลาพี่น้องเด้อจาก SL Lifestyle in Denmark กะเอ้ยอินอีกแล้ว SL Lifestyle Denmark เนาะพี่น้องอันก็เอาเห็ดนางรมมาฝากเนาะดอกใหญ่ๆนี่แหละเนาะดอกเดียวอู้ดอกนี่ไหมเนาะบ๊ายบายค่ะอันคันมากคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเอาดอกนี้นะบอ อย่าลืมเด้อ กดกระดิ่งติ๊งๆให้แน่เด้อ เอาแบบนี้แน่ กดขึ้นเด้ออย่ากดลงเด้อขันมา ขอกำลังใจนี่เด้อค่ะเด้อค่ะยิงหอดเมืองไทยหลายหลายคือเก่าละจักสิได้กลับยามใดคือเก่าละเออ เบิ่งสถานการณ์ต่อไปนะครับ <laughs> บ๊ายบายค่ะเว้าเล่นเว้าหัวอีกแล้วเว้าอยู่หั่นล่ะคุณแม่ขาสิว่าอีกแล้วคุณยายขา <laughs> เอาม่วนๆนะพี่น้องเนาะ มันค่อยบ่คิดฮอดบ้านคันมีหมู่เนาะเอากับหมู่นี่ล่ะทาง YouTube ไปเลยเด้อค่ะ ลาดูหลายเอาบ้างเฮ็ดก่อนสิกราบลา สวัสดีกับกันยักเทีย